วันนี้ครัวคุณปุ่นทำน้ำชุบแมงดาใส่ปูค่ะ แมงดา3ตัว ตัวละ35 บาทค่ะ เนื้อปูแกะออกจากกามปูนะคะ พริกสด หอมแดงหัวเทียม เคย เราก็เอาหัวหอม เคย แล้วก็แมงดาไปย่างก่อนค่ะ เคยย่างให้หอมก่อนนะคะ แมงดา เราก็จะแกะส่วนที่แข็งออกก่อนค่ะ นี่สามอย่างนี้ย่างเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นช่วงขาแมงดาตีนแมงดาที่เป็นหนามแข็งๆเราเด็ดทิ้งเลยค่ะ ส่วนปีก ส่วนหัวกับตา แล้วก็ส่วนกระดองข้างหลังนะคะ เพราะว่าส่วนนี้แข็ง กินแล้วติดคอได้ค่ะ แกะออกให้หมด เสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะได้ตำง่ายนะคะ นี่ค่ะ แมงดาเพื่อนชอบมากใส่มากได้เลยค่ะ ไม่มีข้อจำกัดนะคะ ว่าต้องใส่กี่ตัวกี่ตัวปริมาณเท่าไรค่ะ ทุกอย่างวัตถุดิบเราใส่ได้ตามชอบค่ะ ตามด้วยหอมแล้วก็กะปิที่เราย่างแล้วนะคะ ตำให้เข้ากันค่ะ บางคนนะคะก็จะไม่ใส่เนื้อปูหรือเนื้อปลาลงไปเลยค่ะ เพราะจะทำให้กลิ่นแมงดาจางนะคะ หัวเทียมใส่เล็กน้อยค่ะ เพื่อจะดึงกลิ่นแมงดาขึ้นมา ถ้าใส่มากเกินไปก็จะกลบกลิ่นแมงดาหมดเลยนะคะ พริกขี้หนูสวน จริงๆแล้วถ้ามีสีแดงก็ใช้พริกขี้หนูสวนล้วนได้นะคะ แต่วันนี้พริกขี้หนูมีสีเขียวก็เลยใส่พริกกะเหรี่ยงลงไปด้วยค่ะ พริกกะเหรี่ยงพริกแดงจินดาใช้ได้ทั้งนั้นนะคะ ตามความชอบ พริกแต่ละอย่างก็จะหอมแตกต่างกันไปค่ะ ตำละเอียดแล้วเราก็ใส่เนื้อปูลงไปค่ะ นี่เป็นเนื้อปูดำปูเล่นะคะ เว้นส่วนช่วงกามเอาไว้ค่ะ น้ำพริกแมงดาปุ่นว่าใส่ปูหรอยที่สุดนะคะ ถ้าไม่มีปูใส่เนื้อกุ้งเนื้อปลาได้ค่ะ นี่ผงชูรสค่ะ ถ้าเราไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ แต่ของปุ่นเนี่ยรู้สึกว่าชิมแล้ว จะใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้ใส่ให้ออกรสหวานนะคะ เผื่อว่าที่ให้รสชาติเข้มข้นขึ้นค่ะ ถ้าชิมไม่ถึงไรเราเติมได้ค่ะ แต่ว่าห้ามหวานเด็ดขาดเลยนะคะ น้ำพริกไม่หรอยค่ะ น้ำพริกแมงดาตำแบบเผ็ดๆเลยค่ะหรอย แต่นี่ที่ปุ่นใส่น้ำตาลไปนิดนึงเผื่อว่าให้รสชาติเข้มข้นขึ้นค่ะ จะไม่มีรสหวานเลย ใส่นิดเดียวค่ะ ตำให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสที่เราชอบแล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะ นี่นะคะ หน้าตาประมาณนี้ บางคนจะไม่ใส่เนื้อปูเนื้อปลา เนื้อกุ้งลงไปเลย ใส่เฉพาะหอมกระเทียมแล้วก็แมงดากับพริกเท่านั้นค่ะกะปิ รสชาติก็จะเข้มข้นหอมแมงดานะคะ ปุ่นทำออกรสชาติกลมกล่อมค่ะ ปุ่นไม่ชอบรสชาติที่เผ็ดจัดจนเกินไปหรือว่าเค็มจนเกินไปค่ะ ทุกอย่างของปุ่นจะแบบไม่จัดมากค่ะ ชอบรสชาติกลมกล่อมค่ะ กินกับไข่ต้มนะคะ แกงจืดแกงเลี่ยงได้เพ่ค่ะ น้ำพริกแมงดาจะเข้ากันดีกับลูกเนียงม่านค่ะ ร่อยมาก แนมด้วยผักสดนะคะ ลูกเขือก็จะเข้ากันค่ะ กินลูกเนียงมิ่นๆแล้วก็กินลูกเขือ ช่วยดับกลิ่นปากได้นะคะ เป็นเมนูที่นานๆจะทำกินสักทีค่ะ แมงดาตอนนี้ราคาก็สูงมากนะคะ ตัวหนึ่ง35 บาทเลยค่ะ ทำตามสูตรที่ปุ่นทำนะคะ ร่อยมากเลยย่างหัวหอม เพื่อที่จะได้เนื้อแล้วก็ความหวานของหัวหอมนะคะ เอาเคยไปย่างก่อน ถ้าย่างเตาถ่านก็จะหอมกว่าเดิม แต่ถ้าเราไม่มีเตาถ่านเราก็ย่างกับเตาแก๊สได้ค่ะ ร่อยมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ